สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับ อ่าสำหรับตอนนี้นะครับบูมน้อยก็เดินทางมา ถึงที่บ้านคุณยายจำลองแล้วนะครับ เอารองเท้าอ่า มีผู้ใหญ่นะครับ ฝากของมานะครับ มีป้าส้มเนาะป้าส้ม แล้วก็ มีผ้าห่มไม่รู้ว่าจากใครเดี๋ยวนะไม่ผมจากใครก็พี่อ้วนอุบลนะครับ ขอบพระคุณพี่อ้วนอุบลนะบุมหาเกือบแป๊บนึงพี่อ้วนนี่รีบใส่เกือบ มาถึงแล้วนะครับบ้านใหญ่จำลองนะครับ ของมาให้นะครับโอ้โหมาถึงแล้วนะครับไล่สดมายายสวัสดีครับ
สวย
ยายสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ไล่สดมายายไล่สดแล้วถ่ายคลิป
ได้ชดได้นี่นะ
แม่อะไรสดอยู่
อ่ะ
โอเคจ้าไม่เป็นไร
เอาก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็คุย
โอ้ยบ่ได้ใส่เกือบนี่ สิบบ่ได้หลุดอ๋อสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีจ้า
หันมาทางพี่
เออว่าเป็นยังไง
อ่ะ
อันมีใครฝากอะไรมา
ของพี่อ้วนผ้าห่มสามผืน แล้วก็ครีมป้าส้ม
อ๋อสวัสดีครับ
ซื้อจากบูมน้อยแล้วก็ให้ปุอาค่าของ
อ๋อ
อีหยังเจ้าคือยันกล้องย้ายบ่เลยนี่
ป้าสองร้อย
ค่าคอม
ไม่ได้ยาก
บอ เห็นหันกล้องไปพุ่นได้เอยายลองไลฟ์สดไหม
อืม
โอ้โห ตาไปใส่ยาย
อยู่หลังบ้าน
อ๋อ
นั่นเหรอ
จ้ะ อัน
เฮ้ยไม่ยุ่งเขา
มาเป็นหยัง
มันเป็นหยัง
ไอ้สิได้กลับแล้วล่ะบัดนี้
โอ๊ยต้องคอยเอา
เอาพี่มวยไทยสวัสดีจ้าพี่มวยไทยสวัสดีครับพี่มวยไทยพอดีผมไปอันธุระมาก็เลย อืม <laughs> เอาของมาให้ยายลอง ขอบพระคุณพี่อ้วนนะครับ แล้วก็ป้าส้มป้าส้มทอล์กโชว์นะครับ ฝากครีมมาสองกระปุกนะครับ ก็ขอให้
อันนี้หามาเมื่อวานนี้นะเห็ดนะแต่
โอ้ยขอบคุณครับยายโอ้
แต่ว่ามันแก่แล้วบุ้มแก่แล้วก็ต้องไปให้แม่เจ้าเด้อ
ย ยาย จ้าอ่ะโอ้ยขอบคุณครับยายครับ
เห็ดแก่
เดี๋ยวเดี๋ยววันวันวันจันทร์ให้เดี๋ยวบูมมาเดี๋ยวเอาอะไรแซ่บๆมาฝาก
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
วันนี้มาแบบด่วนๆ
ยายกินกินแซ่บคือมื้อ
อ่ายายขอบคุณครับอันนี้เห็ดบอลเลยยาย
บ่ได้มีหยังให้เลย ให้แค่เฮ็ดนี่แหละแต่ว่าเฮ็ดไปหามื้อวานมันแก่แล้ว
โอ้ยขอบคุณครับยาย
เจ้ากลับแล้วบอก
จ้าขอให้ไปส้มร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็
อันมีมีของใครเนี่ยนี่
พี่อ้วนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ว่ามา
พี่อ้วนอุบล
พี่อ้วนอุบลสามผืนในถุงนี้หนึ่งสองสาม
อ๋อเข้าช่องคอยอยู่
จ้ะพี่อ้วนเข้าอยู่ใช่ไหม
จ้า
อืมเข้า
สวัสดีค่ะพี่อ้วน
โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะครับสวัสดีครับ
ใครสวยกว่ากัน แม่ลูกน่ะ
จ้า